เริ่มเรื่องมาก็ตัดภาพมาที่ ดินแดนไร้ขีดจำกัดเป็นสนามการประลองกิลประจำเดือนที่นองไปด้วยเลือด ภายในสถานที่ที่พิเศษนี้กิลต่างๆต่อสู้กันสังหารกันโดยมีคะแนนเกียรติยศอันดับของกิลเป็นทุกสิ่ง เมื่อประตูถูกเปิดออก เมื่อนักสู้ของแต่ละกิลมาถึงที่นี่ รอคอยสัญญาณแห่งการต่อสู้การประลองกิล เริ่มต้นขึ้น และตอนนี้เหล่ากิลต่างๆก็ได้ถึงเวลาเริ่มเข้ามาปะทะกันแล้วส่วนทางลินเซอร์ก็ได้พุ่งเข้าไปในประตูแห่งนั้นเพื่อต่อสู้และฆ่าฟันกับกิลอื่นๆดินแดนไร้ขีดจำกัดนี้คือดินแดนแคนยอนสินะครับตามมาให้ทันนะทุกคนอย่าต่อสู้อย่างมั่วๆละรับทราบ ผู้เล่นของกิลอื่นวิ่งไปทางนั้นแล้ว ดูเหมือนว่าผู้เล่นแต่ละคนจะหาที่ที่ปลอดภัยเพื่อตั้งหลักปักฐานกันก่อนสินะอย่าประมาทเลยพวกเราเองก็ไปหาที่ที่ปลอดภัยดีกว่า ฉันหวังว่าการที่ฉันตัดสินใจให้เขาเป็นหัวหน้าทีมจะไม่ผิดนะถึงแม้ว่าอยากให้เขาปกป้องความปลอดภัยของตัวเองก็เถอะ แต่ฉันก็อยากเห็นอะไรในตัวเขามากกว่านี้ เสียงกรีดร้องดังขึ้นมาจากทั่วทุกมุมของลานประลองกิลนี้อ้า มีผู้คนถูกสังหารทุกวินาที จัดการคนสุดท้ายได้แล้ว ฮ่าฮ่าอยู่ทีมด้วยกันกับปายเลี่ยและหนุ่มมัสตาร์ดมันช่างสบายแบบนี้นี่เองนั่นสิ กิลที่ต้องมาสู้กับพวกเราช่างเป็นกิลที่โชคร้ายชะมัดฮ่าฮ่าฮ่า อ๋ออย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าปายเลี่ยจะไม่ได้ดีขึ้นเลยถ้าเขายังคงจมปลักอยู่กับการทดสอบในครั้งนั้นเขาก็จะไม่มีวันแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน ฉันค่อนข้างจะคาดหวังที่จะได้ต่อสู้กับลินเซอร์อีกไม่รู้ว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นแค่ไหนแล้วนะ จริงสิทำไมหัวหน้าไปเลี่ยถึงเลือกที่จะมาทางนี้เหรอครับผมก็นึกว่าหัวหน้านัดทีมเล็กๆอื่นเอาไว้อีกอ้าวจริงด้วยสิ ไปเลี่ยเองก็ไม่ได้พูดถึงแผนการอะไรเลยทำไมถึงต้องมาที่นี่ด้วย เอ๊ะดูเหมือนว่าไปเลี่ยจะมีพิรุธแฮะ เอ๊ะนี่มันเวทมนต์นี่นะพวกเราขยับตัวไม่ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าถูกต้องแล้วพวกแกนะตกหลุมพรางแล้วนี่นะคือ skill พันธนาการร่างกายของฉันเอง หัวหน้ากิลหลานหยางพูดขึ้นมาว่าทำได้ดีมากปายเลี่ยภารกิจหักหลังเพื่อนร่วมทีมสามคนของนายนะสำเร็จแล้ว ปายเลี่ยนี่มันหมายความว่ายังไงนี่พวกเรารุยเลยรู้แล้วนะ และตอนนี้พวกหลานหยางก็ได้พุ่งตรงเข้ามาทำลายพวกกิลเจนเหมียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้า ถ้าหากตอนนี้นายยอมบอกข้อมูลของผู้หญิงคนนั้นมาแล้วก็ ฉันจะอนุญาตให้นายเข้ากิวหลานหยางได้ทันที นี่ปายเลี่ย นี่นายคิดจะหักหลังกิวเราเหรอ หักหลังพวกเราอย่างนั้นเหรอ แหมแหมไอ้เจ้าหนุ่มมัสตาร์ดจะตายอยู่แล้ว ยังจะมาปากดีอีก แล้วปายเลี่ยก็ได้ตอบหัวหน้ากิวหลานหยางไปว่า ได้เลย ฉันจะบอกข้อมูลให้ ไม่มีปัญหาหรอกนะ ต่อไปตานายแล้ว เดี๋ยวก่อนสิ คนนี้นะเพื่อนของฉัน ฉันอยากจะเข้าร่วมกิวหลานหยางไปพร้อมกับเขา ทำไมไม่บอกก่อนว่าพวกนายนะจะเข้าสองคน แต่ไม่เป็นไร ไว้ชีวิตมัน นี่มัสตาร์ดขอโทษนะ แต่ฉันน่ะลืมไม่ลงจริงๆ ทั้งหลินเซอร์แล้วก็เทียนน่าจะต้องชดใช้ในการประลองกิลครั้งนี้ มัสตาร์ดตอบไปเลี่ยไปว่า นายนะกำลังทรยศกิลเจนเมียวอยู่นะ เข้ากิลหลานหยางโดยการแลกข้อมูลตำแหน่งของเทียนน่าเนี่ยนะ ไอ้คนทรยศ แกนะมันไอ้ขยะ ถ้าฉันไม่ได้เทียนหน้าไขหน้าไหนก็อย่าคิดแย่งไป ปล่อยให้ไอ้ชายหญิงคู่นั้นมันตายพร้อมกันซะ มาสตาร์ฉันเชื่อว่านายเข้าใจดี ไปเข้ากิวหลานหยางกับฉันเถอะนะ ไม่มีอะไรเสียหายไม่ใช่เหรอ ฮ่าฮ่าเป็นละครตลกที่น่าสนใจจริงๆ การแจ้งเตือนคุณได้รับการโทรเข้า เสียงเทียนหน้าพูดขึ้นมาว่า เป็นยังไงบ้างไปเลี่ย ได้รับที่อยู่ที่ฉันส่งให้หรือยัง ได้รับเรียบร้อยแล้ว ฮ่าฮ่าดีมาก ทรมานพวกมันซะ ถ้ายายนั่นเกิดใหม่เมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะไล่ฆ่ามาเรื่อยๆ อย่ามีหวังมีโอกาสได้หนีเลย ใจเย็นๆนะฉันส่งจอมโจรฝีมือดีจำนวนห้าคนที่อยู่ในทีมระดับสามของกิวหลานหยางไปจัดการพวกมันแล้ว นี่ปายเลี่ย เป็นเพราะว่านายแชร์ location มาแท้ๆ พวกเราถึงเจอตำแหน่งของพวกเทียนน่า รองหัวหน้าฟังที่ผมพูดให้จบก่อนสิครับ อะไรเหรอ สถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่มากครับ รองหัวหน้าไม่ได้บอกผมนี่นะว่านักเวทชื่อเทียนน่าจะมีบริการที่น่ากลัวอยู่ด้วย บริการที่พูดถึงบริการอย่างนั้นเหรอ นี่นายกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ ตอนนี้ผมทำได้แค่หลบซ่อนตัว เพื่อโทรหาท่าน จอมโจรป่ายเลี่ยนั่น แข็งแกร่งจนน่ากลัว ทำไมนายต้องหลบซ่อนด้วย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอ๊ะ เสียงดังไปแล้ว เออ คือว่าภายในสามนาที พวกเราทีมห้าคนถูกจอมโจรคนนั้นฆ่าตายหมดเลย และตอนนี้ก็เหลือแค่ผมคนเดียวเท่านั้น หนุ่มมัสตาร์ดคิดในใจขึ้นมาว่าลินเซอร์อย่างนั้นเหรอ เฮ้อย่าบอกนะว่าจอมโจรเพียงคนเดียว จะจัดการพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยนะ อย่าล้อเล่นนะ ฝากเทียนหน้าด้วยนะลินเซอร์ รองหัวหน้าครับ อีกสี่คนที่เหลือยังไม่ฟื้นคืนชีพเลย ให้ผมถอยกลับไปตั้งหลักก่อนดีไหมครับ อยู่นี่เองเหรอ อึก อย่าบอกนะว่าจอมโจรคนนั้นมาแล้ว นี่นายนะ ฉันขอคุยกับรองหัวหน้าของพวกนายหน่อยได้หรือเปล่า และตอนนี้ลินเซอร์ก็ได้โผล่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว